สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานเรื่องระบบอัตโนมัติของรถแทรกเตอร์นะครับ โดยมีผมนะครับ นายณัฐภาส คำผุดนะครับ รหัส 2070243 นะครับ เป็นผู้นำเสนอโครงงานนะครับ และมีอาจารย์ที่ปรึกษาเป็นรองศาสตราจารย์ดร.ปานวิทย์ ทุวนุชนะครับ ส่วนของ outline นะครับ เราแบ่งเป็น 5 ส่วนนะครับ ส่วนที่ 1 ครับ ส่วนของบทนำครับ ส่วนของที่ 2 ครับ ส่วนของทฤษฎีและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนของที่3ครับวิธีการดำเนินงานครับ ส่วนของที่4ครับผลการดำเนินงาน และส่วนที่5ครับบทสรุปนะครับ บทที่1ครับบทนำที่มาของความสำคัญนะครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ ภาคการเกษตรของไทยเนี่ยกำลังเจอความท้าทายด้านการส่งออกนะครับ เนื่องจากเนี่ยความสามารถเนี่ยในการแข่งขันที่ลดลงประกอบกับประเทศคู่แข่งเนี่ยมีความสามารถในการแข่งขันเนี่ย ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยประสบปัญหาในด้านการส่งออกครับ ประกอบกับหลายปัจจัยนะครับในด้านการเกษตรที่ทำให้เกิดปัญหาด้านการส่งออกนะครับ โดยปัจจัยแรกนะครับ ก็คือภาคการเกษตรเนี่ยกำลังเผชิญกับปัญหา ผลิตภาพการผลิตของแรงงานครับอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ และเพิ่มขึ้นในอัตราที่ช้าเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจ อื่นๆนะครับ ดูจากกราฟนะครับภาคการเกษตรเนี่ย จะเป็นกราฟสีเขียวนะครับ ภาคอุตสาหกรรมเนี่ยจะเป็นกราฟสีแดง และภาคการบริการเนี่ยจะเป็นกราฟสีฟ้านะครับ จะเห็นว่าแนวโน้มการเติบโตของภาคการเกษตรเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำนะครับ ปัจจัยที่2นะครับ ประเทศผู้ผลิตสินค้าการเกษตรหลายประเทศเนี่ย มีค่าการผลิตมวลรวมเนี่ยแซงหน้าไทยในทศวรรษล่าสุดนะครับ ดูจากกราฟนะครับ ประเทศไทยครับเส้นสีแดงครับ ในหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเนี่ย ประเทศเราเนี่ยเป็นผู้ส่งออกในด้านการเกษตรเนี่ยอันดับหนึ่งนะครับ แต่ 10 ปีให้หลังเนี่ย ก็เราก็ถูกแซงจนตอนนี้เราตกมาเป็นลำดับที่ 5 ในปี 2019 ครับ เครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรนะครับ ก็จากบทวิจัยของกสิกรนะครับ บอกว่าตลาดในด้านจักรกลทางการเกษตรเนี่ย มีการเติบโตเนี่ยอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเติบโต ปีนี้คาดว่าจะเติบโตเนี่ยร้อยละ 1.6 ถึง 5.6 นะครับ เกิดจากปัจจัยหนุนในหลาย ๆ ด้านนะครับ แต่เป็นการขยายตัวแบบชะลอลงนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยมีการเติบโตมากกว่านี้ แต่ก็ปีนี้ก็อยู่ในลำดับที่เติบโตอยู่นะครับ ทั้งนี้การตลาดของเครื่องจักรทางด้านการเกษตรเนี่ยก็เติบโตสอดคล้องกับเทรนด์เกษตรยั่งยืนนะครับ มาดูการเช่ารถแทรกเตอร์นะครับในประเทศไทยนะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ย การบริการด้านการเช่ารถแทรกเตอร์เนี่ย คนส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่มีรถแทรกเตอร์เป็นของตัวเองครับ ส่วนใหญ่จะเน้นเช่านะครับ เราควรมีการส่งเสริมนะครับ ให้ใช้เครื่องจักรและเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ ทำให้รถแทรกเตอร์เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ เพื่อที่จะทำให้ค่าเช่าบริการ และเพื่อทำให้เกษตรรายย่อยเนี่ยได้รับผลประโยชน์อย่างมากที่สุดนะครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ ก็วัตถุประสงค์แรกนะครับ ศึกษาโครงสร้างครับ ออกแบบลักษณะหุ่นยนต์ให้เหมาะสมกับงานที่ทำนะครับ ออกแบบว่าหุ่นยนต์ลักษณะยังไงทำงานยังไง เคลื่อนที่ยังไงนะครับ ว่าหุ่นยนต์ต้องการอะไรมั่งนะครับ ออกแบบลักษณะของงานนะครับ ก็ศึกษาเกี่ยวกับตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวอินเวอร์เตอร์ และตัวแบตเตอรี่ครับ เพื่อนำมาใช้ออกแบบหุ่นยนต์ที่ให้เหมาะสมกับงานที่เรากำลังจะทำนะครับ โปรแกรมนะครับ ศึกษาตัวโปรแกรมนะครับ เพื่อที่จะออกแบบ ฟังก์ชันนะครับ ออกแบบเพื่อที่จะ นำไปใช้เชื่อมต่อกับบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เพื่อให้ควบคุมหุ่นยนต์ตาม วัตถุประสงค์ที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ศึกษา โปรแกรมที่จะเป็นตัว ส่งข้อมูลและพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ สิ่งแวดล้อมนะครับ นำความรู้ไปพัฒนานะครับ รถไถแบบ อัตโนมัตินะครับ ก็จะเป็นรถ EV นะครับ จะทำไปควบคู่กับเทรนด์เกษตรแบบยั่งยืนครับ ช่วยลดมลพิษทางด้านการเกษตรนะครับ เทคโนโลยีนะครับ ก็จากการที่เราพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ย ก็จะเป็นแนวทางในการที่จะทำให้เกษตรกรรม ภาคการเกษตรกรรมบ้านเราเนี่ยยกระดับขึ้นเป็นเกษตรกรรมแบบยั่งยืน หรือเกษตรกรรมที่นำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะครับ เพื่อที่จะลดการใช้งาน รถไถแบบเชื้อเพลิงที่มีอยู่ในปัจจุบันนะครับ ที่ ไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย แล้วก็ ไม่ยั่งยืนด้วยนะครับ ก็ส่วนต่อมาประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะครับ ก็คือเราเนี่ยจะทำให้ชาวนาเนี่ยมีต้นทุนในการเข้าถึง วัตถุดิบเนี่ยได้ถูกลงนะครับ มีราคาในการไถนาได้ถูกลง แล้วก็ทำให้ชีวิตของเขาเนี่ย ดีขึ้นนะครับ ขอบเขตของงานนะครับ ก็คือขอบเขตของงานของเราเนี่ย เราก็จะพัฒนาเป็นตัวต้นแบบนะครับ เราไม่ได้ใช้รถไถนาในการ ไม่ได้ออกแบบให้รถไถนาของเราเนี่ย ไปใช้ในงานจริงนะครับ เป็นตัวต้นแบบเฉยๆทดลองกับพื้นที่สนามทั่วไปนะครับ สนามหญ้าสนามปูนทั่วไป ไม่ได้ เอาไปใช้ในพื้นที่นาจริงนะครับ เป็นตัวต้นแบบ ก็ ระยะที่1นะครับ ก็คือออกแบบให้สามารถเคลื่อนที่ได้โดยใช้รีโมทควบคุมได้นะครับ ส่วนระยะที่2นะครับ ออกแบบโดยใช้หลักการเดียวกับเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติตามบ้านนะครับ เป็นเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติที่เป็นระบบนำทางแบบ อินฟราเรดเซนเซอร์นะครับ ขอบเขตที่3นะครับ ระยะที่3นะครับ นำระบบ GPS มาเพื่อระบุหาตำแหน่งนะครับ เพื่อที่จะ ใช้หลักการแบบวัวพันหลักในการระบุตำแหน่งให้เคลื่อนที่แบบได้แบบอัตโนมัตินะครับ ระยะที่4นะครับ ก็คือพัฒนาเว็บไซต์นะครับ รับข้อมูลและแสดงผลบนหน้าเว็บไซต์ รับข้อมูลออกมาแบบรับข้อมูลจากตัวเซ็นเซอร์ออกมาแสดงผลในหน้าเว็บไซต์ครับ บทที่2นะครับ ทฤษฎีและเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ ทฤษฎีแรกนะครับ การเคลื่อนที่แบบใช้หลักการเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ระบบนำทางแบบ Infrared Sensor นะครับ ก็ระบบนำทางแบบ Infrared Sensor เนี่ย โดยปกติเนี่ยจะเป็นการเดินแบบซิกแซกนะครับ โดยใช้เซ็นเซอร์แบบอินฟราเรดที่ติดอยู่รอบๆตัวเครื่องเนี่ย ยิงสัญญาณออกไปให้ตกกระทบกับวัตถุนะครับ และหาพื้นที่ว่างเนี่ยเพื่อทำการทำความสะอาดนะครับ เมื่อมีวัตถุขวางทางเนี่ย มันก็จะจดจำและสร้างแผนที่ใหม่ขึ้นมานะครับ ทฤษฎีที่2นะครับ การเคลื่อนที่แบบวัวพันหลักนะครับ หลักการในการทำงานก็คือเราเนี่ยเอา Arduino เนี่ยมาอ่านค่า GPS นะครับ ก็คือ GPS module เนี่ยเพื่อหาตำแหน่งพิกัดนะครับ แล้วทำการเนี่ยสั่งงานให้มันขยับเคลื่อนที่ออกจากศูนย์กลางไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงขอบนา แล้วตรงขอบนาเราก็จะมีเซ็นเซอร์หยุดไว้นะครับ เทคโนโลยีที่ใช้นะครับ ก็เทคโนโลยีแรกนะครับ Raspberry Pi นะครับ Raspberry Pi ก็คือคอมพิวเตอร์ที่มีประสิทธิภาพ แต่มีขนาดที่เล็ก คอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งครับที่มีขนาดเล็กแต่มีประสิทธิภาพนะครับ ถูกพัฒนาขึ้นโดยองค์กร Raspberry Pi นะครับ ก็ สามารถ พัฒนาฝึกพัฒนาโปรแกรมเพื่อสามารถประยุกต์ใช้กับ อุปกรณ์ต่างๆ ฮาร์ดแวร์ และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ภายในบ้านนะครับ หรืออุปกรณ์ของ IoT ก็นิยมใช้เป็น Raspberry Pi เหมือนกันนะครับ ตัวที่2นะครับ ก็ Node-RED นะครับ Node-RED ก็คือ เครื่องมือที่ช่วยให้เราทำงานแบบ Flow Based Programming นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยให้นักพัฒนาโปรแกรมเนี่ยสามารถทำงานให้เครื่องมือ IoT เนี่ยทำงานได้ตามที่เราต้องการนะครับ ทำงานได้ตามที่เราต้องการได้โดยง่ายนะครับ โดยทำผ่านเว็บเบราว์เซอร์นะครับ MQTT นะครับ MQTT เป็นโปรโตคอลที่ออกแบบมาเพื่อเชื่อมต่อแบบ M2M นะครับ Machine to Machine นะครับ คืออุปกรณ์ที่ติดต่อหรือสามารถสื่อสารกับอุปกรณ์โดยเป็นส่วนหนึ่งของเทคโนโลยี IoT นะครับ ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่อินเทอร์เน็ตเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ Mongo ฐานข้อมูลเนี่ยเป็นแบบ MongoDB นะครับ MongoDB เนี่ยเป็น Open Source นะครับ Document Database นะครับ โดยเป็น Database แบบ NoSQL นะครับ จะไม่มีคำสั่ง SQL ครับ ไม่เน้นในการสร้างความสัมพันธ์ของข้อมูล แต่จะเน้นเป็นที่รูปแบบโครงสร้างของเจ้าของ NoSQL ที่สร้างขึ้นมานะครับ และจัดเก็บข้อมูลแบบ JSON นะครับ Arduino นะครับ Arduino ก็คือบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ชนิดหนึ่ง ซึ่งหมายถึงอุปกรณ์ที่ใช้ควบคุมหรืออ่าน ค่าบางสิ่ง ถ้า ให้เปรียบเทียบก็คือคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์แบบแรกนะครับ IR sensor นะครับ IR sensor เนี่ย IR sensor เนี่ยก็คือ IR sensor ก็คือเซนเซอร์ที่ตรวจจับวัตถุสิ่งกีดขวางครับ โดยมีตัวรับส่งแบบอินฟราเรดอยู่ในตัวนะครับ โดยหลักการการทำงานเนี่ยจะมีการส่งสัญญาณไปข้างหน้า ถ้ามีวัตถุหรือแสงที่อยู่ข้างหน้าจะสะท้อนกลับมายังตัวรับสัญญาณนะครับ สามารถปรับความเร็วในการตรวจจับระยะได้ แล้วก็สามารถตรวจจับได้อยู่ที่ 2-30 เมตรนะครับ ต่อมาเป็น motor driver นะครับ motor driver ที่เราเลือกมาเนี่ยจะเป็น ICL 293D นะครับ IC มอเตอร์ขับเคลื่อนกระแส IC มอเตอร์กระแสตรงนะครับ รับแรงดันได้ตั้งแต่ 4.5 ถึง 36 โวลต์นะครับ และมีกระแสขับกระแสได้ต่อเนื่องเนี่ยไม่เกิน 600 มิลลิแอมป์นะครับ ขับมอเตอร์ได้ 2 ตัวแบบอิสระแยกกันนะครับ ควบคุมได้ทั้งความเร็วและทิศทางของการหมุนมอเตอร์นะครับ บอร์ด Arduino Uno นะครับ เป็นบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์แบบ Open Source นะครับ นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายนะครับ เป็นไมโครคอนโทรลเลอร์แบบ AT Mega 2328P นะครับ ที่สามารถเชื่อมต่อกับบอร์ดขยายต่างๆ ได้และวงจรอื่นๆได้นะครับ บอร์ดนี้นะครับมี Analog Pin 6 ขาและ Digital Pin 14 ขานะครับ โดยมี 6 ขาสามารถใช้เป็น Output แบบ PWM ได้นะครับ สามารถเขียนโปรแกรมด้วย Arduino IDE นะครับ เชื่อมต่อกับสายเคเบิล USB นะครับ หรือใช้อะแดปเตอร์ AC to DC เพื่อใช้งานได้นะครับ แบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่แบตเตอรี่ที่เราเลือกใช้เนี่ยครับ คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ก็จากที่ศึกษามานะครับ ส่วนใหญ่รถ EV ก็จะเลือกเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนกัน เนื่องจากความแข็งแรงของมันนะครับ ทนต่อความร้อนไม่เกิดปฏิกิริยาเคมีกับสารละลายอิเล็กโทรดได้ง่ายนะครับ ให้กำลังไฟได้สูงนะครับ ไม่ใช้แคดเมียม ซึ่งเป็นผลกระทบ เป็นสารตัวหนึ่งที่ให้ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ Inverter Drive ครับ Inverter Drive เนี่ยเป็นอุปกรณ์แปลงกระแสไฟนะครับ และควบคุมความเร็วรอบของมอเตอร์นะครับ โดย Inverter Drive เนี่ยจะประกอบด้วยกัน 3 ส่วนก็คือชุด Converter นะครับทำหน้าที่แปลงกระแสไฟจากกระแสสลับเป็นกระแสตรงนะครับ ชุด Inverter นะครับทำหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสตรงเป็นกระแสสลับนะครับ และสามารถเปลี่ยนแรงดันและความถี่ได้ ชุดควบคุมนะครับ ก็ทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของชุด Converter และชุด Inverter นะครับ หลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานของเครื่อง Inverter Drive เนี่ยก็คือเมื่อมีกระแสไฟฟ้าเข้ามานะครับ เป็นกระแสไฟฟ้าสลับนะครับ จะไหลเข้าวงจรผ่านไปยังวงจร Converter ก่อนนะครับ เพื่อทำการแปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสสลับเนี่ยให้เป็นกระแสตรง หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อส่งสัญญาณให้เรียบร้อยจะส่งผ่านไปยังวงจร Inverter เพื่อแปลงกระแสไฟฟ้าจากกระแสตรงให้เป็นกระแสสลับอีกขั้นนะครับ โดยมีวงจรควบคุมทำหน้าที่ควบคุมและสั่งจ่ายแรงดันไฟและความถี่ที่เหมาะสม เพื่อให้ความเร็วได้ตามที่ต้องการนะครับ วิธีการดำเนินงานนะครับ การออกแบบระบบนะครับ ก็คือ เราจะให้เซนเซอร์เนี่ยเป็นตัว Public นะครับ ก็คือ Public ข้อมูลมาและ ก็ตรงกลางโบรกเกอร์ก็คือ Microcontroller กับ Server เนี่ยทำหน้าที่เป็นโบรกเกอร์นะครับ เมื่อมี device เนี่ย Subscribe มา ถ้ามีข้อมูลตรงกันเนี่ยก็จะให้ข้อมูลกับ device นะครับ การออกแบบอุปกรณ์นะครับ การออกแบบอุปกรณ์เนี่ยเราก็จะมี ในขั้นตอนนี้คือเรายังอยู่ในขั้นตอนพัฒนาอยู่ครับ อันนี้คือยังไม่ใช่แบบ เวอร์ชันสมบูรณ์นะครับ ก็ตอนนี้เราก็จะออกแบบแบบว่าใช้บอร์ด Arduino Uno นะครับ เชื่อมต่อกับ IR sensor พอเชื่อมต่อกับ IR sensor เสร็จปุ๊บ เราก็ใช้เชื่อมต่อกับ Motor Driver ด้วยนะครับ ก็คือเชื่อมต่อ IR และ Motor หลังจากที่ ใช้ เชื่อมต่อกับ Motor Driver เนี่ยก็จะไปเชื่อมต่อกับ DC Motor นะครับ ซึ่งใช้ในการควบคุม ล้อ ขับเคลื่อนนะครับ บทที่ 4 นะครับ การทดลองและผลลัพธ์นะครับ การทดสอบการจ่ายไฟในการทดสอบการจ่ายไฟนะครับ ก็ในขั้นแรกนะครับ การจ่ายไฟของเรานะครับ ก็คือเราเนี่ยสามารถจ่ายไฟสูงสุดเนี่ยได้ประมาณ 40 44-50 โวลต์นะครับ โดยเราเนี่ยจ่ายไฟได้ตั้งแต่ 0 ถึงมากสุดเนี่ย 44 ถึง 40 ถึง 50 โวลต์นะครับ โดยรับแรงดันรับกระแสไฟเนี่ยได้มากสุดนะ 80 แอมแปร์นะครับ
ช้าปัดขึ้นได้เลย มันอยู่เวลามันอยู่
ต่อไปนะครับทดสอบจ่ายไฟให้กับมอเตอร์นะครับ ในขั้นแรกเนี่ยเราทำการทดสอบเนี่ยจ่ายไฟที่ 12 โวลต์นะครับ ก็จะเห็นว่ามอเตอร์เนี่ย หมุนเร็วระดับหนึ่งนะครับ ต่อมาเราก็จะเพิ่ม แรงดันไฟเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ก็สูงสุดที่เราทดสอบก็คือ
ช้าปัดขึ้นได้เลย มันอยู่เวลามันอยู่
30 โวลต์นะครับ ก็จะเห็นได้จาก VO ก็คือจะหมุนเพิ่มเร็วขึ้นเร็วขึ้นเรื่อยๆเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการเคลื่อนที่แบบหุ่นยนต์ดูดฝุ่นในขั้นต้นนะครับ ซึ่งเรากำลังพัฒนาในส่วนของขั้นตอนนี้อยู่ ก็จะเห็นจากรูปนะครับ ก็หุ่นยนต์นะครับ ก็จะ ยิง IR ไปเพื่อทำการว่าข้างหน้ามีวัตถุอะไรไหมนะครับ แล้วก็จะ ออกมานะครับหนีห่างออกมา สรุปผลในการทดลองนะครับ สรุปผลในการทดลองนะครับ ในขณะนี้นะครับ เราได้ทำการออกแบบอินเวอร์เตอร์สำเร็จแล้วนะครับ อินเวอร์เตอร์ไดและแบตเตอรี่นะครับ และตอนนี้เรากำลังอยู่ ในขอบเขตในขั้นตอนที่2นะครับ ออกแบบและพัฒนาการเคลื่อนที่ของหุ่นยนต์นะครับ โดยเป็นการออกแบบเคลื่อนที่ ออกแบบและพัฒนาการเคลื่อนที่แบบหุ่นยนต์แบบใช้หุ่นยนต์ดูดฝุ่นเป็นต้นแบบนะครับ ปัญหาที่พบนะครับในการทำวิจัยนี้ก็คือ ใช้เวลาในการสืบค้นข้อมูลที่นานนะครับ เนื่องจากผู้ทำการศึกษาค้นคว้าวิจัยโครงงานเนี่ย ไม่เคยศึกษาเกี่ยวกับด้าน รถไฟฟ้ามาก่อนนะครับ และก็ด้าน ทางด้านไฟฟ้าหรือ electric เนี่ยผู้ศึกษาไม่เคยทำการค้นคว้ามาก่อนครับทำให้ต้องศึกษาหลักการและ หลักการใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งใช้เวลานาน นานนานมากนะครับทำให้เวลาในส่วนอื่นเนี่ย ขยับไปครับทำให้งานเนี่ยเกิด ความช้านะครับ แนวทางในการพัฒนานะครับ1นะครับก็คือ ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเราจะเขียนโค้ดให้สมบูรณ์นะครับ ในส่วนของขั้นที่2นะครับ ก็คือพัฒนาโดยใช้หลักการหุ่นยนต์เครื่องดูดฝุ่น ระบบนำทางอินฟราเรดเซนเซอร์นะครับ ก็ เราจะมีการเขียนโค้ดให้สมบูรณ์ให้มันทำงานได้สมบูรณ์นะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการศึกษาออกแบบและพัฒนาระบบการเคลื่อนที่แบบวัวพันหลักนะครับ ก็พอหลังจากเราพัฒนาการเคลื่อนที่แบบหุ่นยนต์ดูดฝุ่นที่มีระบบนำทางแบบอินฟราเรดเซนเซอร์สำเร็จปุ๊บเราก็จะไปเขียนโค้ดและพัฒนาระบบแบบวัวพันหลักนะครับ แล้วข้อที่3นะครับ หลังจากที่เราได้แบบวัวพันหลักแล้วครับ เราก็จะออกแบบเว็บไซต์นะครับ แสดงผลค่าต่างๆนะครับนำมาเก็บ นำมาแสดงไว้บนเว็บไซต์นะครับ เป็น ข้อมูล นะครับ และหลังจากนั้นนะเราก็จะทำบอร์ดจริงนะครับ ก็คือทำโครงสร้างจริงของหุ่นยนต์นะเมื่อเราพัฒนาทั้ง 3 ขั้นเสร็จนะครับ ผมขอจบการนำเสนอโครงงานไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ